หมู่เจ้าคิดว่าเราถอมึงใหญ่ ค่อยๆแกะมึง ค่อยๆแกะ แม่นบ่ อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวขอยับมุมกล่องก่อนแป๊บนึง อึ๊บ อ่ะ แม่นบ่ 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 ลุ้นกันพี่น้อง อุ้ย มันบ่ทันฮอด อย่าส่องไกลหลาย นั่น อุ้ย พี่น้องมาลุ้นกันเด้อ มาลุ้นกันเด้อ
ออก
สิ โอ้ย สิออกจังได๋ อุ้ย
มีน้ำอยู่
อุ้ย
เฮ็ดโตอยู่
ลุ้นนำกันจ้ะพี่น้อง นั่งก่อน ข่อยนั่งก่อนว่า เห็นบ่ ส่องคักแท้เด้อนะ
กบกินกัน ออกอะไรใช่ไหม
โอ้ ใส่ ใส่
นี่ นี่ นี่
กบหน่อยบ่
น้อย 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 ใหญ่ น้อย ใหญ่ นี่ ได้แล้ว
โอ้ หมาน หมาน ใส่หมองมัน โอ้ โอ้ งามแท้หมองเพิ่นเอามือออก หมาน หมาน ใส่มาสอกกันเนาะ โอ้ หมาน หมาน ยายเหรียญหมาน